ดีครับทุกคน เจอกับผมน้องแม็กซิมัสจากก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็กซ์ เจอผมแบบนี้แน่นอนว่าก็ต้องมีร้านเด็ดดวงเรื่องความอร่อย ให้ตามไปปักหมุดตามไปชิมกันกับร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ ร้านเด็ดดวงเรื่องความอร่อยของวันนี้ อยู่แถวพัฒนาการ 46 ถือว่าสุดในแถบนี้เลยก็ว่าได้กับร้านหมูกรอบลุงสมพงษ์อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ ขึ้นชื่อว่าร้านหมูกรอบตัวหมูกรอบคือที่สุดกรอบกรอบกรอบมาพร้อมกับน้ำราดรสเด็ดหวานกลมกล่อมอีกหนึ่งอย่างที่ดีไม่แพ้กันก็คือข้าวหมูแดงเนื้อนุ่มรสชาติดีกินเปล่าๆโดยที่ไม่มีน้ำราดก็ยังอร่อยหรือถ้าใครไม่ใช่สายหมูกรอบทางร้านก็ยังมีข้าวขาหมูข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยหรืออยากมีน้ำไว้ซดคล่องคอทางร้านก็มีซุปมะระตุ๋นซี่โครงหมูซดตอนร้อนๆคือที่สุดมากินร้านนี้พูดได้คำเดียวว่าสุดยอด หมูกรอบคืออีกหนึ่งตัวเด็ดเรื่องความกรอบเคล็ดลับความกรอบของร้านหมูกรอบลุงสมพงษ์คือการควบคุมไฟที่สม่ำเสมอร้านใช้ก๊าซหุงต้มพีทีอร่อยแรงเต็มแม็กซ์เพราะถังก๊าซหุงต้มพีทีของเราเป็นถังใหม่ปลอดภัยมีวาล์วเช็คล็อกป้องกันก๊าซรั่วไหลมี QR code ที่สามารถสแกนเพื่อตรวจสอบวันที่ทดสอบถังและวันหมดอายุของก๊าซก็ง่ายแถมจะสั่งซื้อก็สะดวกสามารถโทรสั่งได้ง่ายที่เบอร์ 02 032 8888
เมนูนี่สุดยอดเลยของเราก็ต้องเป็นหมูกรอบหมูแดงแล้วก็น้ำราดน้ำราดนี่เราจะเป็นสูตรโบราณจริงๆเลยใส่ถั่วใส่งาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเคี่ยวใช้เวลาเคี่ยวนานหลายชั่วโมงแล้วก็อีกอย่างก็มีมะระตุ๋นซี่โครงหมูอันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของเราที่ว่าลูกค้ามาทานแล้วเนี่ยจะติดใจเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้มันไม่ขมแล้วก็จะมีน้ำซุปจะมีรสชาติมะระติดปลายลิ้นก็มีหมูทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีข้าวขาหมูแต่ที่เด็ดจริงๆเลยหมูกรอบ อ๋อดีนะไฟแรงสม่ำเสมอและที่สำคัญน่ะเต็มถังอ่ะน้ำหนักได้และใช้ได้นานนานกว่าที่เราเคยใช้มารู้สึกถูกใจถูกใจ แก๊สหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็ก
น้องแม็กซิมัสขอยกให้ร้านหมูกรอบลุงสมพงษ์เป็นร้านนี้อร่อยแรงเต็มแม็กซ์ใครเป็นหมูกรอบ lover ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดหรือใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากันได้ขับรถมาถนนพัฒนาการร้านเลยปากซอยพัฒนาการ 46 ไปเล็กน้อยตึกด้านหน้าธาราวดีเท่านี้ก็ถึงร้านแล้วครับ
ถ้าลูกค้าสะดวกมาก็มีที่จอดรถเข้ามาบริเวณลานจอดรถของธาราวดีจะอยู่หลังตึกด้านหลังตึกก็มีที่จอดรถกว้างขวางจอดได้เยอะสะดวกสบายครับมาได้เลย
และอย่าลืมมาติดตามร้านอร่อยแรงเต็มแม็กซ์ร้านเด็ดร้านดังได้ทางเพจ Facebook ก๊าซหุงต้มพีทีครับ